สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน วันนี้กอบสิพามาเบิงบ่าวเค เฮ็ดอันประตูรั้วเนาะค่ะนี่ นี่คือรั้วหม้องหม้องบ้านสาวกอบอยู่ หม้องนี้มันทันได้เป็นประตูเนาะค่ะพี่น้อง ยามมื้อคืนมันรถมอไซค์ก็หลายคันทั้งรถ ขายของรถยนต์อีกคันหนึ่ง มันบ่มีประตูก็นอนบ่คักใจก็เลยเอาไม้พาเลทนี่ค่ะพี่น้องเอาไม้พาเลทมาสิมาเฮ็ดเป็นประตูนี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นประตูเข้าจั่งซี้เนาะค่ะโอเคกำลังรื้อมาอยู่กำลังถอนมาเนาะค่ะ ไปจับซอยเขากันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเขาสิด่า
เพิ่นสิด่าดราม่าอีกแล้ว
เดี๋ยวผัวสิด่าผัวหาว่าด่ามงด่ามาหาว่าบ่ซอยผัวบ่ซอยลูกเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมไปไอ้เค ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังน่ะ
เอาไม้พาเลทมาทำประตูรั้ว
ไม้พาเลทมาทำประตูรั้วนะคะเดี๋ยวจะมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านสาวกอบกับบรรยากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้องยามแลง อุ่น ที่หม้องนี้ก็โล่งมามีผู้ใดมาเช่าเนาะค่ะสาวกอบก็เช่าหม้องนี้ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวหาเงินได้จักหน่อยก็สิใส่หลังคายื่นออกมาหม้องนี้เนาะค่ะเพราะเป็นบังแดด ประตูนี่ไปหาไม้พาเลทมาเฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งกอบสิพาเบิ่งอันนี้ก่อน ให้บ่าวเคงัดพาเลทเบิ่งค่ะบักฮุ่ง ต้นน้อยๆก็ได้กินน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เลิศบ่ค่ะ บักฮุ่งบักพริก มื้อนี้บ่ได้รดน้ำเลยค่ะบ่ได้มีเวลา แห้งงอบงอ เดี๋ยวไปเฮ็ดซอยไอ้เคกันเด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ บ่ตอก ออกแล้ว ออกแล้วค่ะออกแล้ว
คือบ่เลี้ยง เลี้ยงเบิ่ง
ก็ต้องตอกก่อนนะพวกมัน
ใส่รถเพิ่นเนี่ย
ไปหยิบมา เก็บมาเถอะ น้ำตาลกับเก็บกะเอา โอ๊ย แดดจอย อันใดเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้จ้างเพิ่น อันใดพอซอยพอ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ไปหาเอาลอตเตอรี่มาขายอีกแล้ว ถ้าตอกได้แบบนี้นะครับพี่น้อง เฮามางออกมันประกบกันมาเฮาก็มางออกมันได้แบบนี้เฮาก็สิเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันแล้วก็ไม้พาเลทตอกใส่ตอกใส่เนาะค่ะพี่น้อง งัดออกมันหมดก่อน พอดีพอไป เอามาหาอันไปขอเขาเจ้ามา เฮ็ดไว้ เพื่อความปลอดภัยเพิ่นก็สิได้นอนหลับสบายเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก๊อบว่าบ่แล้วดอกมื้อนี้ก็สิรื้อออกก็สิตอกไว้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาต่อตอนคลิปเฮ็ดประตูรั้วแล้วแล้วสิมาเฮ็ดให้เบิ่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เหมือนยาวเกิน
ข้างล่างข้างล่าง ต่อไปไป ต่อไป
นี่แน่นหนาดี ตอกข้างล่างเลยติ
ตรงกลาง ตรงกลาง เออเออเออ
งัดเอองัดต้องทางนั้นเลย เอางัดใส่เออนะออกแล้ว แบบนี้เอามาขัดปูลงแล้วพี่น้อง คนลังคนอะไรว่าชุดสาวกอบคือสั่นใส่ชุดเซ็กซี่กอบไอ้ไปธุระมาเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เปลี่ยนวันคำแล้ว ผ่านสักหลายชุด
มันบ่ต้อง
อืม เขาก็แยกออกเป็นสองชิ้นส่วนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอาหลีกทางกันแน่ ถึงแล้วป่า เขาเฮ็ดหัว
เฮ็ดประตูครับ
เฮ็ดประตู ที่เอามาหน่อยมันเลี้ยงให้มันเฝ้าบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้หมูปากหมูเว้าแค่เงา
อืมแกเหงา เหงาลาย
สิบ่ได้จมให้ผัวสิได้มีเวลาโอ๊ย
เออ ตรงหัวตรงไหน
มื้อนี้ร้านอันอุปกรณ์ก่อสร้างก็น่าจะปิดแล้วเนาะค่ะก็ไปธุระมาก็ไปเอามาค่ำๆเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อคลิปเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เค้กขอบคุณเก่าด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่ให้ก๊อฟมี ผู้ติดตามครบแล้วก็ได้ชั่วโมงครบแล้วขอบทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คลิปหน้าพอกันไหมเป็นคลิปที่เฮ็ดประตูมาแล้วแล้วเนาะค่ะอันนี้บ้านแล้วเบิ่งกรอบสีไทยเบิ่งเด้อ บ้านแล้ว ก็จะเป็นโล่งๆสิล่ะพี่น้องในบัดนี้ก็สิมองพอพี่น้องว่าสิมองเห็นภาพแล้วเนาะค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะก็ปฏิเปิดเปิดกลางแบกออกไปพวกนั้นแบกมาทางนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ รถกับมาอีกแล้วค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วบาเคสไปแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ